สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกเช่นเคยครับ อนิเมะภาพยนตร์จากผู้กำกับ Your Name ที่เมื่อวันอังคารเขาบินมาไทยเพื่อให้สัมภาษณ์ในรอบพิเศษและรอบสื่อ มาโคโตะ ชินไคกับอนิเมะที่เขากล่าวไว้ว่าใช้เวลาเขียนสตอรี่บอร์ดกว่าหนึ่งปี ซึ่งนานมากครับกับ Suzume no Tojimari การผนึกประตูของซุซุเมะ ผมดู ภาคไทยครับ แล้วก็ภาคไทยภาคดีมาก นะครับ ถึงช่วงแรกๆจะไม่ชินหูดูขัดๆ แต่ด้วยความที่หนังยาวถึงสองชั่วโมงสี่นาที มันยาวพอที่ทำให้เราได้ชินหูได้ แล้วก็พอชินแล้วเนี่ย ซึ่งใช้เวลาแค่ห้านาทีครับ ทุกอย่างคือลงตัวเป๊ะ ครบรสชาติทั้งฮาทั้งดราม่า ซึ่งประทับใจคน จนแบบ น้ำตาไหลเลยทีเดียวครับ คือประทับใจมาก แถมสอดแทรกแง่มุมแง่คิดในการใช้ชีวิตได้ดีมากๆ บทหนังเนื้อหา โอ้โห โคตรรสชาติดีเลย กลมกล่อมจัดๆ เป็นบทหนังที่ให้ข้อคิดได้เยอะมาก เนื้อเรื่องของหนังมันดูแฟนตาซี แต่การเล่าเขาแม่งโคตรอบอุ่นเลย นะครับ ด้วยความที่เขาเล่นโทนสีด้วยแหละครับ ช่วงไหนเฮฮาโชว์สเกลภาพก็จะเล่นสีโทนอบอุ่น ช่วงไหนซึ้งเศร้าก็จะเล่นสีโทนเย็นที่แม่งเอ้ยเล่นโทนได้ตรงจังหวะมาก นะครับ แล้วก็ดูความเป็นเอ่อ slice of life มาก นะครับ ซาวเพลงประกอบก็ใส่ถูกจังหวะอีก ทำไมกันนะ ทำไมผมถึง move on จากอนิเมะเรื่องนี้ไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ด้วยความที่การดำเนินเรื่องเนี่ยมันดีงามด้วยแหละครับ ผมถึง move on จากมันไม่ได้ ทั้งที่การเปิดเรื่องของมันแค่เล่าปมตัวเอกสร้างความผูกพันให้กับผู้ชมถ่ายทอดการพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวละครที่ได้ออกเดินทางร่วมกันไปในที่ต่างๆ มันก็ดูทั่วไปแต่เรื่องนี้แม่งทำได้ดีจัดๆ ดูอบอุ่นพร้อมมอบรอยยิ้มให้คนดูได้อีก โอ้โห ประทับใจครับ ประทับใจจริงๆ ถึงขั้นนั่งฟังเพลงเพราะๆที่เพราะมากๆจนจบเครดิตนะครับ ถ้าหนังมันไม่ดี มันไม่ดีจริงๆเนี่ยผมไม่นั่งยาวๆหรอกครับ ยันจบ end credit นะครับ เออ มันไม่มี end credit หรอก แต่ยันจบเครดิตอะครับ อืม แต่บางจุดในส่วนของเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยดูมีที่ไปที่มาไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ อย่างที่ไปที่มาของประตูที่ดูลงลึกไม่ชัดมากเท่าไหร่ เขาไม่ยอมลงรายละเอียด แล้วก็ไม่ได้เล่าอะไรมาก แต่ดูจากที่เขาเล่ามาคร่าวๆ แล้วก็ผมเข้าใจได้ครับว่าทำไมเขาไม่ลงลึก เพราะว่าตำนานญี่ปุ่นเนี่ย คนสมัยก่อนเชื่อว่าแผ่นดินไหวสึนามิเกิดจาก ภูตผีปีศาจ และเรื่องนี้ก็ที่เฟรนมาจากเอ่อเรื่องเล่า เหล่านั้น ผมเลยเข้าใจได้ว่าโอเคมันก็ราวๆเนี่ยเข้าใจได้โอเค ว่าทำไมมันถึงมีประตูทำไมมันถึงได้มีภัยพิบัติโอเคเข้าใจ เลยไม่หักในส่วนนี้ เพราะว่านี่มันแฟนตาซีไงครับอย่าเอาความสมเหตุสมผลมาใช้ แถมมีการ peak อีกครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมนึกไม่ถึงมากๆ peak ดีส่วนตัวละครเขาวาง character design ได้ดีมากๆทำออกมาเข้าใจง่ายให้เราเข้าถึงตัวละครพวกนั้นได้ง่ายๆและตัวละครเองก็ดูมีมิติและเสน่ห์กับปมที่ดูจะจำเจแต่พอเล่าออกมาแล้ว การสูญเสียนี่มัน dark เกินจะรับไหวจริงๆ Suzume เป็นนางเอกที่น่ารักและผมตกหลุมรักเธอไปแล้วครับส่วนตัวละครของคุณปู่นะครับที่เป็นปู่ของพระเอกเนี่ยก็ดูดุนะแต่ก็อบอุ่นน่ารักเหลือเชื่อเลย ส่วนพระเอกของเรา โซตะ นะครับอันนี้เท่ดีผมยาวนะครับทรงดีจัดเลยนะครับทรงอย่างแบดแต่ก็อบอุ่นมากๆครับแถมตัวเมคก็ยังถ่ายทอดมุมมองที่น่าหดหู่และน่าเสียดายออกมาทำให้ผมดาวได้ไม่ธรรมดาเลย เป็นตัวละครที่ดูมีความห่วงใยเอาใจใส่ดูเป็น ดูเป็นคุณพ่อ <laughs> ดูเป็นคุณพ่อเลยนะฮะเป็นคุณพ่อได้เลย นะครับตัวละครคุณน้าก็ นี่แหละครับครอบครัว นี่แหละครับคุณน้าคนที่ห่วงใยเรา นะครับนี่แหละครับ นะ character ที่ถูกต้องและควรจะเป็นแต่ประเด็นครอบครัวก็ดู มีปัญหาจริงๆนะครับเหมือนที่เพื่อนพระเอกบ่นนั่นแหละครับว่า นะครอบครัวนี้ดูมีปัญหาแต่น่าอิจฉานะครับครอบครัวนี้รักกันดีจริงๆตัวละครอื่นๆเขาก็ถ่ายทอดออกมาดูดีมีมิติทุกตัวเลย ตัวละครที่ผ่านเข้ามาในการผจญภัยของ Suzume ดูแล้ว feel good จัดๆครับเอาง่ายๆการวางเนื้อเรื่องเนื้อหาของตัวละครทุกตัว ทำออกมาให้เราสามารถจับต้อง mood อารมณ์ของแต่ละตัวละครได้ด้วยความที่มันมีความรู้สึกดูเป็นมนุษย์ที่ดู real จริงๆมันทำให้เราเนี่ยเข้าถึงนะครับ นะคือมันดูเป็นมนุษย์ real ๆจริงๆคนนึงเลย นะครับทำให้ตัวละครทุกตัวล้วนมีเสน่ห์ไปหมดแล้วเราก็เข้าถึงมันได้ง่ายๆแถมได้แง่คิดดีๆมาอีกนะครับอย่างการก้าวผ่านอดีตแล้วก็เติบโตขึ้นในอนาคตอย่างการเอาใจเขามาใส่ใจเราการเห็นใจและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นการเสียสละเพื่อความสุขส่วนรวมการสูญเสียที่ไม่อาจย้อนกลับขึ้นมาและยอมรับครับว่าผมดูอนิเมะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพราะ มันสวยมันสนุกแต่มีชื่อของมาโคโตะชินไคด้วยเลยดูเพราะมีชื่อเขาเข้ามากำกับ แน่นอนครับงานภาพต้องออกมาเนียบทุกรูขุมขนใช่ครับสวยงามบาดตาบาดใจเกินต้านเกินต้านจริง คือ dynamic การเคลื่อน dynamic การเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยโคตรดีเลยครับ ลายเส้นก็เป็นเอกลักษณ์ซีนฉากต่างๆ ก็ดูสมเป็นมาโกโตะชินไคดี เก็บงานเก็บรายละเอียดได้ดีเนียบมากๆ ทีมงานเอาใจใส่นะครับกับงาน ภาพได้ดีเกินจริงๆ การตัดต่อก็ดูลื่นไหลครับ ดูเพลิดเพลินไม่มี เอ่อเบื่อเลยครับ ไม่มีเบื่อเลย การเล่นสีใช้สีในแต่ละซีนก็ดึงเข้า ดึงเราเข้าสู่อารมณ์ของซีนของฉากนั้นๆ ราวกับว่าเราเนี่ยได้ผจญภัยไปพร้อมๆกับ Suzume ส่วนเพลงครับแหมไม่ต้องพูดครับ ดีมาก เพราะมาก สามารถทำให้เราเข้าถึงช่วงเวลาในการเล่าเรื่องของหนังได้เต็มที่ แถมไล่อารมณ์ของหนังได้ดีมากๆ กลมกล่อมถึงขั้นน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว นี่แหละครับ สมดุลเนื้อหา ไม่เน้นแน่นไป ไม่เน้นไปที่จุดจุดนั้น นะครับ แต่ว่า กระจายการเล่าให้ดูสมดุลทุกอย่างดู perfect ไปหมด ทำให้ผมดำดิ่งสู่ประตูของโลกนิรันดร์ได้ดีเยี่ยมมากๆ สิบเต็มสิบ ไม่อยากจะหักเพราะว่ามันดีมาก ส่วนใครไม่ชอบการรีวิวครั้งนี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ Adios
ウグイスに呼び起こされた私、風香る羽織を連れて出かけて、雲宿る水に誘われ花びらの言い方を乗せ漂って、そよ風が葉を優しく撫でる、先に寄った花のような微笑みを手のひらすくうし水に上の空でいる間、不意に魔法解けちゃった。世界が途端に変わった。未来像回って、この先何がある教えて。あいやいや。